And I have this one too, you know.
ก็รู้สึกว่าน้องก็กล้าพูดภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษามากขึ้น แล้วก็เล่นกันสนุกเลยนะคะ แล้วก็ใช้คำศัพท์ในการสื่อสารได้ดีขึ้นค่ะ ก็แบ่งเป็น session นะ session แรกก็อาจจะตามใจน้องว่าเอออยากจะเล่นเลโก้อยากเล่นตุ๊กตาคุณครูเขาก็ตามใจ แต่พอหลังชั่วโมงที่สองเนี่ยก็เห็นเขาเสริมเป็นพวก flashcard เข้ามาเล่นเกม Hide and Seek ก็ทำให้น้องก็ไม่เบื่อกับการเรียนค่ะ ก็ที่ The Language นะคะ คุณครูก็ใจดีค่ะ แล้วก็เด็กๆ enjoy กับการเรียนตลอด สอง ชั่วโมงในคลาสหนึ่งเลย ก็เชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เรียน
สนุกค่ะ
The Language.